วันนี้นะคะจะมาบอกวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เปิดก๊อกน้ำมันค่ะ ไปถึงลูกค้าเราจะปิดไว้นะคะ แล้วก็โช้คค่ะ กระตุกเลยค่ะ เวลากระตุกนะคะ ดึงเชือกให้ตึงมือนะคะ แล้วก็รถติดแล้วให้ปิดโช้คเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ น้ำมันเครื่องนะคะ จะเป็นเบอร์สี่สิบนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวเติมแล้วก็ตัวดูค่ะ ตัวถ่ายอยู่ตรงนี้นะคะ น้ำมันในถังก็จะเป็นเบนซินนะคะ แก๊สโซฮอล์เก้าห้านะคะ อ่า แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสวิตช์กดดับค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวดูดไม้เข้าไปนะคะ แล้วก็กรองนะคะ จะเป็นตัวเดียวกับน้ำมันเครื่องนะคะ เบอร์สี่สิบเหมือนกันนะคะ ให้ลูกค้าขยันดูทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าบดไม้มันก็จะเป็นละเอียดนะคะ ดูทุกวันได้ก็จะยิ่งดีค่ะ หลังเลิกใช้งานก็ให้ลูกค้าปิดก๊อกน้ำมันให้เรียบร้อยนะคะ ย้ำนะคะว่าดูกรองกับน้ำมันเครื่องทุกวันนะคะ นี่ไปถึงลูกค้าเนี่ยค่ะ เราก็จะปิดไว้แบบนี้ ตอนลูกค้าจะใช้งานลูกค้าก็เปิดดิ่งแบบนี้นะคะ